อ่าครับ อันนี้นี่คือพระเศียรตรงเนาะ กลางชฎา อ่า โอเคนะ ดูนะ เห็นไหม เห็นไหม อ่า มันจะกลางแบบนี้ อันนี้คือพระเศียรตรง แต่ถ้าพระเศียรเอียงอะครับ อ่า กลางเหมือนกัน พลิกอย่างนี้ให้ดู เห็นไหมครับ มันจะไม่กลางศีรษะ อ่า อันนี้ด้วย นี่ เห็นไหม เนี่ย มันจะไม่อยู่กลางศีรษะ แต่เนี่ยกลางศีรษะ ซึ่งต้องค้นมาหลายพันเหรียญ และของผมเนี่ยเอียงด้วย บล็อกแตกด้วย รวมอยู่ในเหรียญเดียวเลย คือเป็นเหรียญซุปเปอร์ของเหรียญนะครับ เนาะ อ่า อย่าง อย่างตัวนี้ไม่มีบล็อกแตก ก็เอียงอย่างเดียวหน้าผากเกินขึ้นมา อันนี้คือไม่มี ผมก็จะไม่ได้เขียน ถ้าเขียนไว้ก็จะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูนี่ นี่ ไอ้ยี่สิบห้าสตางค์นี่ ที่ผมบอกว่า บล็อก บล็อกมัน มันแตกตรงปีสองพันห้าเนาะ อ่า นี่พี่ดูนี่นะ ผมบอกว่านี่ใช่ไหม เลขศูนย์ อ่ะ เดี๋ยวลองส่องดูเห็นไหม อ่า พี่เห็นไหม เห็นขีดที่ผมเขียนไหม เนี่ย บล็อกมันจะแตกตรงศูนย์ตัวในนะ ติดเลขห้า เห็นไหมครับ มันจะมีเนื้อเกิน <coughs> อย่างตัวนี้ รัฐบาลไทย มันจะเห็นไหมกล้อง อ่ะ ฉีกนี่ออกมาก่อน เห็นหรือเปล่า มันต้องอยู่ตรงมุมแสงอะ มันจะแล่นมาเป็นเส้นนะ ผ่านผิวสตางค์เลยนะ อ่า อันนี้จะไม่ ไม่ ไม่ค่อยเห็นมุม อาจจะต้องใช้กล้องพระ เดี๋ยวก่อน มันจะอยู่ตามที่ผมเขียนนะ <coughs> รัฐบาลไทยยาวมาถึงคำว่าสตางค์ครับ แต่ก็ไม่รู้ต้องดูมุมไหนเนาะ <coughs> แต่ส่องเดี๋ยวพี่ก็จะเจออะ มันจะยาวจากยอยักษ์มาเลย <coughs> อืม ยังเห็นอยู่ โอเค เป็นเส้นเห็นอยู่ โอเคนะครับ